สวัสดีตอนเย็นเด้อพี่น้องเพื่อนๆ วันนี้จะพามากินพิซซ่านะคะ สั่งพิซซ่ามาวันนี้ เป็นพิซซ่าหน้าโอลิเวีย มะกอกดำ เห็ดนะคะ แล้วก็ยาโลเปโน แล้วก็เป็นเคบับนะคะ จริงๆแล้วเราสั่งพิซซ่าหน้าซาลามี่ แต่ได้เป็นเคบับมา ก็ไม่เป็นไร ก็กินได้นะ เดี๋ยวเรามาตัดพิซซ่ากัน เอามันคือตัดบ่ได้
The way that it should be played.
ชีสเขาเยิ้มๆนะคะพิซซ่า โดนๆจะกินอาหารฝรั่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ยยายฉิม ดีว่ากินตอนกลางคืนเด้อ ถ้ากินกลางวันนี่คงจะไม่ได้นะคะ เพราะอย่างมันไม่อยู่ท้อง มันบ่อยู่ท้อง ถามว่ากินหมดไหมคะถาดใหญ่นี่กินไม่หมดค่ะ 2 วันนู้นแหละ พรุ่งนี้เหลือก็เอาไปกินที่ทำงานด้วย
That's actually a hard one to give an answer to in this game.
โอ้มีดคือบ่คมล่ะนี่
Strong
ดูทรงก่อนนะคะ ดูทรง ดูทรงแล้วมันก็เยิ้มนะเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนว่ามันแซ่บไหมว่ามีซาลามี่ด้วยนะคะ เคบับกับซาลามี่ บอกให้เขาเอาแบบเผ็ดๆ แต่ว่าเขาใส่ยาโลเป็นนมมา หล่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นั่น กินแล้วนี่ล่ะ ชีสมันยืดดีจังเลย มา อร่อย อร่อย กินร้อนๆ อร่อย อร่อยเค็มๆ
You can play it safe all the way to the end, but you never get the money.
เดี๋ยวไปเอาซอสมะเขือเทศมาเติมอีกนิดนึงกับซอสพริกด้วยพี่น้อง ต้องปรุงเพิ่มค่ะ เพราะว่า เรากินรสชาติของเราเราก็มีเปรี้ยวมีเผ็ดเนาะ ไปค่ะ ไปทานพิซซ่ากันนะคะ วันนี้อาหารเย็น ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจนะคะ ฝากกดติดตาม กดซับให้ยายฉิมด้วยเด้อ Kiitos มอยมอย